เพื่อน
พี่เขาดัก
สองแต่สอง
อะไรวิ่งเข้าบ้านเราไปเพื่อน
เพื่อน
ขวามือ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไอ้ขวา
มาถอยมารับอยู่รับอยู่รับอยู่
เดี๋ยวมันจะมาวีเด็ดกู
มีคนมาจากบ้านปั๊มพี่
อ้อมแฟอ้อมอ้อมไฟมาทางกูตัวหนึ่ง ตั้งโลตั้งโลตั้งโลไอ้ไอ้ดาบ
ไม่
พี่ผมตายว่ะ
ไม่ใช่ผม
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
นั่น
เป็นไรตายไว้ดาบ
ไม่ใช่ผม
มาดิกูทิ้งให้แล้วไอ้ที่กูจะไปรู้
เฮ้ยฮันนี่กูจากไหนวะเนี่ย
กูบอกตั้งนานแล้วว่าทิ้งปืนไว้
ฝั่งฝั่งลงรถฝั่งลงรถ
ทิ้งไว้ที่เดิมนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหน้ากูหน้ากูมึงชาร์จเลยเลย
ทิ้งไว้แบงค์
โอ้โหเหี้ยกูไม่ได้เอาที่อะไรลง
ทิ้งไว้ที่เดิมแล้วไง
จุดเกิดหลังจุดเกิดหลังจุดเกิดหลังวิ่งใส่
เฮ้ยกูขยับยากว่ะพอเก็บของดิสได้ปะ มึงเก็บดิสเลยไม่มีใครอยู่กับมึงเลย
กูโดนชาร์จเนี่ย
ทนายไม่แตกวะ
จุดเกิดหลังมาหลังมา จุดเกิดหลังวิ่งใส่
ไปปล่อยเลยกูเก็บไปเล่นแล้ว
ไปเลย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 
ขวา
หลังเข้าหลังเข้าใครอยู่เขาหลังเข้าสองตัวสองตัว
ตายหนึ่ง
สวย
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
วีเดสวีเอส
ไอ้เหี้ยในพุ่มไม่ตายตัวเดิมตาย
วีเอสแล้วก็รถ
ทนายตาย
แตกมันแตกแตกมันแตก
กูไม่อยากออกเลยเฮีย
โอ้ยเฮียหมกหล่นเลยว่ะ ทนายมาส่งกระบอกว่ะเพื่อน เฮ้ยทนายสามจีทนายตีสามจีมันโยกมาตีสามจี เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยข้างหลังยังไง เคลียร์ได้ไหม
ไอ้ไอ้ดำมาอยู่ข้างหลังผมวะ
ผมที่อยู่กับพี่อะ
พอมีคนไม่ต้องถาม
ไม่ไม่
ไปแล้ว
กูออกมาไอ้กูกลับเข้าไป
ที่สมัยนี้อุ้ย
โอพีเอ
ขอยามได้ป่าวะ
วีเอสลานจอดรถได้วีเอสลานจอดรถ
เก็บเก็บความ
ไป
พี่เฟรม
มันตายวะพี่ข้างหลังเข้า
ขบวนขบวน
พี่ฟิล์มข้างหลังเข้า
ขบวนลงไปหา
ทีมหลังเข้าในพุ่มพุ่มหน้า พุ่มหน้า
ตายดิ
ไม่ตายหมดเลย
โอ้บันเทิงบ้าน
ทีมเข้าพุ่มดิเข้าพุ่มดิได้ทีมมันวิ่งใส่
ที่ใครไป
ทนายยิงกูเนี่ยกูโดน
ชาร์จวะ
เฮ้ยทีมหลังเข้าวิ่งใส่แล้ว วิ่งอ้อมมาไม่อ้อมมา
ไปอยู่ข้างบน
ผมผม
รับกูทีรับ
มันกำลังวิ่งขึ้นไปมันกำลังเอ้ยมันมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นมันลง
ไอ้แบงค์เมื่อกี้มันไปชาร์จมันเหรอ
ชาร์จเลย
เมื่อกี้ใครไปชาร์จมันวะ
กูไม่ได้ชาร์จเลย
มันดิ รับมันอยู่ไหนวะดับ
ตาย ตายอ่ะข้างบนอ่ะ
เกินแล้วขึ้นเยอะมากอ่ะ
เออเออหายพอได้